สวัสดีครับเช้านี้ตื่นมามาชมนะครับ ผักบัตเตอร์เฮดนะครับ กำลังงามเลยครับเพื่อนๆกำลังงามเลยครับ ปลูกมะเขือเครือแซมใส่น้ำพร้อม นี่ มะเขือเทศมะเขือเครือนะครับ นี่ครับไอ้น้องโอ้ย มันได้ขึ้นเลยขนาดเลยครับ งามมากๆเลย ปลูกใส่กระถางครับกระถางละต้นละสองไป ตะกร้าครับง่ายๆขนาดกระถางใหญ่กับสองต้น นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับกะหล่ำปีเนาะ แต่มันก็บ่ห่อนะครับบ่ถึงกับห่อ นะครับอืมสดๆเลยครับพี่น้อง ทำยำนี่ได้การหรือยำสลัดทำอะไรเนี่ยไป มันคล้ายๆกับผักสลัดเนาะ นะครับ งามมากๆเลย อืมใส่กระกระถางในก็งามตอนนั้นเพิ่นเอาไว้ข้างในมันถึกแต่ลมบ่ถึกแดดเด้ นะครับมันก็ชอบแดดอยู่นะครับ ใส่แดดแล้วขึ้นขนาดเลยพี่น้อง เอาออกมาข้างนอกแล้วได้การขนาด ผักงามขนาดเลยออกมาข้างนอก เพราะเขามีแสงแดดในการปรุงอาหารเนาะ นะครับแต่ละกระถางใบมันโอ้ยอดมันขึ้นคักขนาด ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับพูนกระถางหนึ่งอยู่ ตะกร้าเก่ายังเก่าเนี่ยเอามาปลูกได้เลยครับพี่น้อง ในการแฟนผมมันซื้อบัตเตอร์เฮดเพิ่นว่า อืมคักขนาดเลย น่าจะเป็น ผักทางยุโรปพุ่นแหละครับสายพันธุ์ตะวันตกพุ่นละ หรือจีนบ่หรือจั่งใดน่าจะเป็นตะวันตก นะครับแล้วเพิ่นเอามาปลูกในเมืองไทยเราในหน้าหนาวอุณหภูมิเหมาะสมก็ ขึ้นคือกันครับเมืองไทยเราก็ได้ ใส่ปุ๋ยขี้หมูเข้าไปแล้วขึ้นขนาดเลย เทคนิคเด้อครับเด้อปุ๋ยขี้หมูพี่น้อง ขึ้นดีขนาด แกลบ แกลบเผาเนี่ยแกลบดิบเนี่ยเนาะผสมลงไป เห็นเพิ่นใส่นะครับคักขนาดเลยพี่น้อง มีผักสดๆกินปลอดสารพิษต่างหาก แมลงไม่รบกวนด้วยนะครับนี่สังเกตนะครับ ใบไม่มีแมลงกัดเลยนะครับพี่น้อง ถ้าผักไทยเฮาแตงกวาข้าวโพดเนี่ยโอ้ยคงปลูกฟังนะ ใบมุนปุยทั้งเพียทั้งหยัง เจอผักนี่คือบ่มีมานั่นเลยเด้ครับปลูกใหม่ก็ประมาณนั้นครับกำลังขึ้นครับตัวนี้ กำลังขึ้นนะครับพอเพิ่นขึ้นได้ก็ คักปานหยัง ขึ้นได้แล้วก็สุดยอดเลยแล้วบัดนี้ แต่บักฮุงนี่บ่ต้องห่วงครับบักฮุงนี่ใส่ปุ๋ยจักหน่อยเนี่ยก็ได้การลดพุ่นนะ นะต้นน้อยๆเด้ครับนี่ ต้นสูงประมาณหน้าเอิกผมนี่ ออกดอกแล้วเกิดเองซ้ำ กินเม็ดมันก็หว่านลงมานะครับแถวนี้รดน้ำใส่มันขึ้นเอง มันมักดินนั่นนี่จ้ะนะครับบักฮุงในรายการ นะครับ ตัวนี้เตี้ยนี่มันนะเทียบกับหน้าต่างนะครับซ้ำนี่ ออกดอกเต็มเลยพวก บัตเตอร์เฮดเพิ่นนี่โอ้คักขนาดเลยพี่น้อง ทำยำสลัดเนาะ กินกับลาบกับผักสดกินเป็นผักสดเลยก็ได้เด้อนี่ครับ คือจากห่อๆเข้าไป มันก็ได้มันก็จะคือห่อๆแต่มันก็สิได้ซ้ำนี่แหละครับเพราะมันบ่แม่นกะหล่ำปี งามขนาดเลย เป็นผักไร้สารปลอดสารพิษ ที่เราปลูกไว้นะครับ อืม คักแท้เนาะ ถ้ามีกระถางเป็นแบบกระถางต้นไม้นี่ก็ปลูกได้หรือตะกร้ามันก็โอเคเลยนะครับ ตะกร้าเป็นเฮาสิบรรจุดินได้ดีครับพี่น้อง เราจะบรรจุดินได้เยอะนะครับ นี่ต้นนี้ใส่สามต้นเลยครับตะกร้าใบนี้ ใบนี้สามต้นแล้วก็มีมะเขือเทศด้วย ใส่น้ำกันรดน้ำ บ่ให้ขาดกันโอ้โอเคแล้วครับ มะเขือเทศสองต้น ปลูกไปเถอะมันเป็นหมากให้ตำบักหุ่ง พอได้กิน สวนหน่อยของผมนะครับนี่ชมสวน บักพริกปลูกใส่กระถาง มะเขือนี่ได้กินตลอดครับมะเขือ ผักแพรว ต้นหอมครับฟังนะ ครับไฮไลท์ก็คือนี่แหละครับผมบัตเตอร์เฮดนี่แหละครับ ช่วงนี้กำลังงามกว่าหมู่เลย นะครับมะเขือเทศต้นนี้ใหญ่ต้นนี้ เดี๋ยวมักไม้ค้ำไว้อย่ามันล้ม นี่ครับบัตเตอร์เฮดตัวนี้โอ้สุดยอดเลย งามก็งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเลย อากาศก็หนาวนานขนาดเลยปีนี้ ก็ดีกันครับเป็นผลดีกับผัก ผักทางตะวันตกเพิ่นก็เจริญงอกงามได้ดี สวยๆเลยครับ กระถางเก่าตะกร้าเก่าหรืออะไรต่างๆเอามาปลูกได้เลย ขนาดกระถางใบน้อยๆตัวนี้ ผักใหญ่ใหญ่กว่ากระถางครับมาใบมัน ตะกร้าที่เหลือใช้เอามารีไซเคิลได้เลยนะครับ กระบุงกระตาต่างๆได้โหลดด้วยพี่น้อง แต่กาพลาสติกในใบละสิบบาท ใช้งานได้ดีเลย ใช้งานได้พร้อมเลย ใส่เข้าไปบำรุงรักษา เสริมอาหารเสริมปุ๋ยแร่ธาตุเข้าไปก็งามเลยแหละพี่น้อง แนะนำเลยครับ ปลูกได้ครับ เพาะกล้าซะก่อนนะครับเพาะกล้าเสร็จแล้วเอามาแยกเลยครับแยกใส่กระถาง ปลูกแล้วบัดนี้ มันขัดสัดขึ้นขนาดเลยบัดนี้พี่น้อง งาม งามคักๆเลย เดี๋ยวสิไปรดผักก่อนครับบัดนี้ ตัวนี้อันแฟนเพิ่นรดแล้วครับตัวนี้ จะไปรดแปลงผักก่อน ผักชงผักชีทั้งหมดแล้วครับผักกาด ออกดอกออกหยังกันแล้วนะครับเดี๋ยวสิได้เมล็ดแล้วกาดน้อยก็ ออกดอกแล้ว อันนี้บัตเตอร์เฮดนี่ งามครับอยู่ในอยู่ในช่วงที่พอดีกินเลยครับพี่น้อง อยู่ในช่วงที่น่าอร่อยเลยกรอบๆเลยอะไรแบบนี้ ทำยำกินกับลาบกับอะไรก็ได้หมดนี่ ครับงามก็งามขนาดเลยนะ ผิวมันวับเลยครับเงางาม สังเกตละอองน้ำไปเกาะอยู่นะครับพี่น้อง งามงามเลย ครับอีหลี ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ